สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาสำหรับหนุ่มนนท์ พีรสันต์แชมป์ไมค์ทองคำสามวัย วัยเด็ก ที่บอกเลยว่าเริ่มเดินตามฝันตั้งแต่ ห้า ขวบ จนตอนนี้ได้เป็นแชมป์สมใจเรียบร้อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมน้องนนท์เด็กชายพีรสันต์บุญเท้าครับผมเป็นแชมป์วัยเด็กครับผมรายการไมค์ทองคำสามวัยซีซั่นหนึ่งครับผมคาดหวังอยู่นิดนึงครับผมเพราะว่าผมมาตั้งแต่ห้าขวบครับผมมาไมค์ทองคำเด็กครับผมตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งเลยครับก็ได้เข้ารอบแค่ผ่านเข้ารอบแค่ออดิชั่นครับผมแต่ว่ามาคราวนี้ผมกะว่าน่าจะได้แชมป์อยู่มารายการไมค์ทองคำสามวัยครับผมแล้วก็ภาคภูมิใจมากๆครับเพราะว่าได้เข้ารอบลึกๆแล้วก็ได้เป็นแชมป์ด้วยครับ
อืมตอนนี้มีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วด้วย
ใช่ครับมีแล้วครับผมเพลงขอโทษที่เฮาฮู้สึกไปแล้วครับผมเป็นความรักในวัยเด็กในวัยเรียนอะไรประมาณนี้ครับผมแบบน่าจะถูกใจอ่าหลายๆคนครับผม
เราเล่นเองด้วยไหม เอ็ม วี
ใช่ครับเล่นเองด้วยครับผม
กับนางเอก เอ็ม วี เราเขินไหมตอนที่เล่นด้วยกันน่ะ
ก็เขินอยู่นิดนึงครับผมก็มีมีบ้างครับมีบ้าง
มีท่อนที่ร้องยากไหมคะ
มีครับผมเพราะว่าเป็นอ่าเป็นท่อนที่สูงมากๆแต่ว่าต้องใช้เสียงหลบครับผมมันขาดเธอพอได้มันจะมันจะอยู่ในเพลงเราสามารถไปฟังได้เลยครับมันอยู่ในเพลงแต่ว่าร้องสดๆนี้ต้องแบบโหแบบต้องปล่อยพลังมาครับผม
อ่าตอนเข้าห้องอัดเราจินตนาการถึงอะไรแบบเพราะว่ามันต้องมีความรักไงมันถึงจะจินตนาการออก
แบบรักใครชอบใครแล้วก็แบบคิดถึงครับผมอะไรประมาณนั้นครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเพลงขอโทษที่เฮาฮู้สึกไปแล้วนะครับอยู่ที่ช่อง YouTube ไมค์ทองคำแล้วก็ Facebook ไมค์ทองคำครับผมฝากด้วยนะครับ
ขอโทษเด้อที่เฮารู้สึกไปแล้ว
ไปค่ะ ไปหาชมหาฟังกันเยอะๆนะคะ
รู้สึกเกินกว่าเป็นหมู่
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่
กันคำว่าฮักเฮาสิเก็บมัน
แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง
บ่ให้เธ
และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง
อยากใจ
ติดต่อโฆษณาได้ที่
แต่ละมือใจเฮาเที่ยวห้องว่า
บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
มันขาดเธอ
นึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย